พบกับพวกเราในช่วงที่ 2 ของรายการอาสาฯประชาชนนะคะ ตอนนี้ยังรับสายโฟนอิน รับเรื่องราวร้องทุกข์อยู่นะคะ ค่ะเห็นคุณน้องมีเรื่องน่าสนใจ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
อืมค่ะ
ตอนนี้นะคะสามารถโทรเข้ามาในรายการเราได้เลยนะคะที่
ค่ะ
02 นะคะ
ค่ะ
308 0130ถึง31 นะคะเราเปิดรับสายโฟนอินนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าจะมีสายจากภาคอีสาน
สายจาก ภาคอีสาน ใช่
อืม
โฟนอินเข้ามานะคะบอกว่าจะขอบคุณรายการของเรานะคะ
อยู่ในสายยัง
ค่ะตอนนี้ติดต่อได้หรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบุญชูนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะสวัสดีค่ะ
ครับผมติดต่อมาหลายหน่วยงานแล้วครับบ่เร็วคืออันนี้แล้วครับบ่มาครับ เขาบ่มาเฮ็ดให้เจ้า
อ่า ค่ะ
ครับผมครับ
คุณลุงขาฟังโทรศัพท์นะคะอย่าฟังทีวี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะฟังโทรศัพท์อย่างเดียวค่ะเพราะว่าถ้าฟังทีวีแล้วมันเสียงมันจะไม่ได้ยินนะคะนะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะพูดได้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ ครับไอ้ผมติดต่อมาหลายหน่วยงานแล้วครับแจ้งแรงอะไรร้องทุกข์ไปเขาก็บ่มาเฮ็ดให้บัดผมติดต่อไปหน่วย
ค่ะ ค่ะ
งานของเฮานี่เร็วครับ
เร็วนะคะ
แล้วก็ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เรียบร้อยไหมคะ
เขาก็มาเฮ็ดให้แล้วล่ะแต่ว่าผมอยากขอบคุณทีมงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะ
คุณลุงอยู่จังหวัดอะไรนะคะเนี่ย
จำได้ที่บอกว่าคุณลุงบอกว่าสายไฟระยงระยางแล้วช่วงนี้เนี่ยรถอ้อยวิ่งเยอะแล้วกลัวว่ารถอ้อยเนี่ยจะไปเกี่ยวสายไฟใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
ครับครับบ่แม่นไปเกี่ยวเอาย่านเกี่ยวเลยครับมันเกี่ยวอยู่แล้วล่ะครับ
อ๋อเกี่ยว
ค่ะ
ถนนผมบ่
อยู่แล้วโอเค
ค่ะ
ไม้ไผ่ไปค้ำไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เขามาเปลี่ยนหลักเปลี่ยนเสาให้แล้ว
อ๋อ
โอ้เร็วมากเลยต้องขอขอบคุณหน่วยงานด้วยนะคะเนี่ยการไฟฟ้าซึ่งวันนั้นเนี่ยรู้สึกผู้
ครับ
ผู้จัดการการไฟฟ้าใช่ใช่
จัดการรับสายเองแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งไปดำเนินการให้
ตอนนี้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ครับ
คะ
ฮะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเรียบร้อยก็มีวันเสาร์ตามที่เขาบอกมือนั่นล่ะครับว่าก็ติด
ค่ะ
ไปมาเหตุวันเสาร์กับมาตามนัดอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรก็โทรมาในรายการของเราได้นะคะคุณลุงคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีสายต่อคุณชาติชายค่ะ
ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสามคนครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ผมชาติชาย
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้มีอะไรคะ
ที่ผมร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับถนนตั้งแต่ซอยอนามัยงานเจริญ 31 ถึงหมู่บ้านศรีเจริญการ์เด้น ว่าที่ฝาท่อเป็นหลุมลึกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ร้องเรียนไม่ถึง2
ค่ะค่ะ
วันเลยมีคนนำมาปิดให้อย่างดีเลย
อ๋
อ๋อ
ขอบพระคุณมากเลย
โอเค
อ
ครับ
ค่ะค่ะ
อยู่
โอเค
ก่อนหน้านี้ตั้ง 2 เดือนเนี่ยไม่มีใครมาปิดเลยพอร้องเรียน
จังหวัดไหนคะเนี่ย
ก็อย่างเงี้ยก็จะตื่นเต้นเดือดร้อนกันเป็นแถวเนี่ยครับถ้าไม่มี
ค่ะ
ไม่มีอะไรนี้ก็ประชาชนก็จะเดือดร้อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะก็มีอะไร
ได้ค่ะ
ทีนี้ผม
ก็โทรมาในรายการเราได้นะคะแต่ว่าของคุณชาติชายนี่ถนนตรงลาดพร้าวใช่ไหมคะ
ลาดพร้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ ซอยอนามัยงานเจริญบางขุนเทียนครับ
อ๋อที่
อ๋อที่บางขุนเทียน
บางขุนเทียนครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่มีรูปภาพขึ้นมาบนหน้าจอด้วยจำได้แล้วค่ะที่เป็นฝาท่อโอเค
จำได้แล้ว ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมจะมีเรื่องร้องเรียนอีกหนึ่งเรื่องครับ
ที่อยู่กลางถนน อ๋อค่ะเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ก็ผมมาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร เคหะบางขุนเทียน1นะซอยอนามัยงาน31ฮะ
ค่ะ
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 ในระเบียบของการอยู่อาศัยเนี่ยมีประมาณ 20 ข้อ ข้อสำคัญก็คือว่าห้ามค้าขายห้ามทำธุรกิจอะไรภายในห้องพักห้ามวางกระถางต้นไม้ห้ามทำอะไร จะติดแอร์สักอันนึงก็ยังลำบากเลยห้ามต่อเติมเลยเนี่ยผมก็ยอมรับสภาพนั้นเมื่อก่อนผมจะเคยจะคิดค้าขายในห้องแต่เมื่อเขาห้ามผมหรือจะเอาตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญมาเนี่ยเขาห้ามผมก็ไม่ทำแต่ว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีคนมาทำเป็นเพิงตามที่ภาพถ่ายผมส่งไปใน Facebook นะทำเพิงแล้วมีตู้น้ำแล้วมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญน้ำหกเลอะเทอะเสียภูมิทัศน์เสียอะไร
อืม
ผมก็ไม่เห็นมีใครมาต่อว่าเขาเลยแล้วไม่พอประชาชนที่อยู่อาศัยในแท้ทำไม่ได้ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าใครอนุญาตให้เขามาทำญาติพี่น้องของนิติบุคคลหรือว่าอะไรไงทำ
อืม
ไมหากินกันแบบนี้ผมก็อยากจะรู้นักในเมื่อผมเป็นพักอาศัยยังผ่อนอยู่เลยทำไม่ได้แล้วคนอื่นไปมาทำได้ภาพถ่ายผมมีหมดนะครับน้ำหกเลอะเทอะซองสบู่ไอ้ซองน้ำยาปรับผ้านุ่มซอง
เอ๊ะคุณชาติชายคะ
น้ำยาซักเสื้อผ้าอะไรเงี้ยทิ้งเกะกะเลื่อนลาดเลอะเทอะสกปรก ผมอยากจะรู้จริงๆครับคุณจิรช่วยผมหน่อยครับ
คุณชาติชายคะคือหมายถึงว่าเขามาสร้างเพิงอยู่นอกอาคารใช่ไหมคะไม่ได้อยู่ในอาคารหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้อยู่ในอาคารแต่อยู่ในหน้าอาคารนะครับหน้าอาคารยิ่งภูมิทัศน์ยิ่งกว่าอยู่ในอาคารอีกครับ
ของอาคารของเรานี่กี่ชั้นนะคะ
อ๋อ
ประมาณ6 ชั้นฮะการเคหะทั่วไปอะครับ
อ๋อหก
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ชั้นอืม
ก็ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรารับเรื่องไว้เดี๋ยวจะลองช่วยประสานให้ดูแต่ว่าทางคุณชาติชัยได้ไปร้องกับ
ครับครับ เพราะว่าโดยระเบียบเนี่ยมันไม่ได้แล้วใครจะมาสร้างผมจะไปปลูกต้นไม้อย่างสมมติข้างตึกผมเนี่ยผมจะปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนหย่อมทำเอาไม้อ่อนมานั่งปูเล่นยังไม่ได้เลยครับห้ามเลย
คืออันนี้มันเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากการเคหะเท่านั้นที่จะทำได้ห้ามมาปลูกต้นไม้ผมอยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกตะไคร้ไว้กินยังไม่ได้เลยครับนี่มันสร้างเป็นเพิงเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเนี่ยครับมันไม่ได้หรอกครับนอกจากเขามีผลประโยชน์ในทางที่ไม่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นอาคารของการเคหะแห่งชาติหรืออะไรนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับก็ขึ้นตรงกับการเคหะอยู่แล้วครับ
อ๋อเอื้ออาทร
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวช่วยประสานให้ตรงๆนะครับหมู่บ้านเอื้ออาทรเคหะธนบุรีบางขุนเทียน1
ค่ะ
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 ซอยอนามัยงานเจริญ
อ๋อ
ค่ะ
31 ของท่าข้ามเขตบางขุนเทียน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะได้
ค่ะได้ค่ะค่ะ
จากขอบคุณท่านพิธีกรทั้ง3คนอย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เวลามีเรื่องอะไรแล้วก็ไม่สบายใจไม่เดือดร้อนเนี่ยก็แก้ปัญหาได้ทุกครั้งขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
คิดไม่ออกก็คิดไม่ออกก็คิดถึงเราแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงเราแล้วกันนะ
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส
เห็นบอกถ่ายรูปไว้ด้วยนี่
คุณธรรมนูญอยู่ในสายนะคะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะเดี๋ยว มีสายต่อไปด้วย
ค่ะ
ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
ค่ะมีวันนี้มีอะไรให้เราช่วยประสานคะ
คือเมื่อกี้ผมนั่งฟังเรื่องไฟถนนที่ทางไปนครนายกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าท่านนายกอบจก็ ฟังแล้วก็ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
อ๋อค่ะค่ะว่าไง
คืออย่างนี้นะครับ ผมเคยประสานเคย ทำงานอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ไฟถนนนั้นมันมีอยู่สองสามหน่วยงานมีของทางหลวง
ค่ะ
ทางหลวงก็เป็นไฟเหลืองๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเสาเหล็ก
ค่ะ
แล้วก็อยู่บนทางหลวง
ค่ะ
เป็นของทางหลวง แล้วก็ในซอยต่างๆ ก็มีเป็นของท้องถิ่นท้องถิ่นก็มีเทศบาลและอบตพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นหลอดนีออนหลอดมันมีหลายแบบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้ว ทางของทางหลวงส่วนใหญ่บางที่นะครับ บางที่ก็จะมีป้ายบอกด้วยว่าถ้าไฟดับ อะไรนี่ก็ให้ไปโทรไปที่ เบอร์นั้นเบอร์นั้นเขาแจ้งไว้
ค่ะ
เป็นป้ายแจ้งไว้
ค่ะ
แล้ว ถ้าเราสังเกตถ้าชาวบ้านสังเกตนะครับว่าอันนี้เป็นของหน่วยงานไหนก็ดูถ้าเป็นทางหลวงนี่จะส่วนใหญ่จะเป็นเสาเหล็ก
ค่ะ
แล้วก็อยู่บนทางหลวงแล้วก็ ไฟมันเป็นสีส้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ บนทางหลวงนี่ก็ยังมีบางทีเป็นของหน่วยงานท้องถิ่นอบตหรือเทศบาล
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นติดตั้งอยู่ที่เสาไฟฟ้า
ค่ะ
เสาปูนนะครับนั้น
ค่ะ
อันนั้นอาจจะเป็นของท้องถิ่น
ค่ะ
เป็นอยู่บนทางหลวงก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ทางหลวงก็ยังไม่ได้ไปติดตั้ง ก็ไอ้ท้องถิ่นก็ติดตั้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ อันนี้ก็แจ้งไปที่ท้องถิ่น
ค่ะ
แต่ในซอยนี้ก็ต้องดูว่า อยู่ในซอยของพื้นที่ของเทศบาลหรือพื้นที่ของอบตไหนก็ ต้องแจ้งที่หน่วยงานนั้นนะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะค่ะ
ว่าเป็น แล้วก็ผมฟังเมื่อกี้ว่าเป็นของไฟฟ้าของไฟฟ้านี่ไม่มีนะครับ มีแต่ว่าไฟฟ้าบางทีไฟฟ้าไปทำให้ ติดตั้งให้แล้วก็เป็นทรัพย์สินของหน่วยงานท้องถิ่น
อ๋อ
การซ่อมอะไรก็เป็นท้องถิ่นเขาซ่อมเองหมด
อ๋อค่ะ
ก็มีผมก็สังเกตบางท้องถิ่นเขาก็จะมีหน่วยงานเขาซ่อมไฟถนนมีรถมีอะไร แต่บางที่เขาก็จ้างบุคคลภายนอกซ่อม แล้วก็มีอาจจะมีจ้าง ไฟฟ้าภูมิภาคซ่อมบ้างก็มีเป็นบางที่
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมอยู่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยผมผ่านไปที่ทางไปเขาเรียกตรงนั้นหินกองหรือว่าที่ทางไปนครนายกนะครับก็มืดๆอยู่
ค่ะ
ก็คง คงเท่านี้นะครับแต่ว่าคือ
แต่จริงๆต้องขอขอบคุณคุณธรรมนูญมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเพราะว่าคือเราเองเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าบางทีเนี่ยไม่แน่ใจว่าไฟฟ้าต้นนี้เนี่ยอยู่ในความดูแลของใครนะคะแล้วก็เชื่อว่า
อืม
ใช่
คนในพื้นที่เองก็ไม่ทราบนะคะอย่างเงี้ยคุณธรรมนูญมาให้ข้อมูลเราต้องขอบพระคุณมาก
ครับ คือมีบางที่ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นทางหลวงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหลอดไฟสีส้มสีเหลือง
ไฟส้ม
แล้ว
ค่ะค่ะ
ไฟเหลือง
ก็เสาเหล็ก
ค่ะ
แต่บางทีทางหลวงตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ทางหลวงในช่วงนี้มันเข้าทางหลวงเขามอบให้เทศบาล
ค่ะ
อันนี้พอมอบให้เทศบาลเทศบาลก็ต้องรับผิดชอบเราก็ต้องแจ้งไปที่เทศบาล
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่รู้เอ้านี่ของทางหลวงแจ้งทางหลวงทางหลวงก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
บอก
อืมค่ะได้ค่ะ
มันก็ต้องดูว่าไอ้สายเนี่ยตอนนี้เขายกให้เทศบาลแล้วหรือไม่
ค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
ตอนสักครู่นี้นะคะก็คือท่านนายกอบต.โคกแย้เนี่ยก็รับเรื่องไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะประสานนะคะในส่วน
ท่านนายก
ค่ะ
ของการไฟฟ้าเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านเองก็คงจะต้องไปเช็คค่ะว่าอันนี้อยู่ในความดูแลของใครแต่ท่านรับเรื่องไปว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
แก้ไขให้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็
การไฟฟ้าที่การไฟฟ้าทำนี่ ส่วนใหญ่นี่ก็เป็น ทำตอนแรกไฟฟ้าก็จะทำคือเขามา
ค่ะ
เขียนคำร้องแล้วก็ให้ติดตั้งไปถนนที่ถนนสายนั้นแล้วก็เสียเงินแล้วก็ไฟฟ้าก็เอาไปติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นครั้งแรกพอซ่อมอะไรก็ต้องซ่อมเองนะครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะ
ครับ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 
ค่ะ
คุณธรรมนูญค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวประชาชนก็ต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขามีเบอร์มีอะไรให้ก็ลองประสานดูนะคะแต่ถ้าหากว่า
ก็ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ประสานไม่ได้หรือประสานแล้วยังไม่มาสักทีคิดไม่ออกก็บอกเราสามสาวก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
โทรเข้ามาร้องเรียนในรายการนะคะบอกหนุ่ยบอกหน่อยบอกน้องได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในรายการอาสาประชาชนนะคะของช่องฟ้าวันใหม่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะหรือว่าใครที่ชมรายการอยู่นะคะแล้วก็วันนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนแต่ก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้
ค่ะ
นะคะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็โทรมาประสานกับพวกเราได้ใน
ค่ะ
ค่ะ
เวลาทำการนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
02นะคะ308 0130ถึง31ค่ะ
หรือเสาร์อาทิตย์เห็นแล้วถ่ายรูป
อ่า
ส่งเข้าที่ไหน
เฟซบุ๊กก็ได้
Facebook ชื่อ
แฟนเพจอาสาประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีแต่เรื่องไฟฟ้า
นะคะ <laughs> แต่รู้สึกว่าเวลาเขาจะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เวลาเดิมนะคะเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะในรายการอาสาประชาชนพบกับเรานะคะทั้ง3คนนะคะก็คุณหนุ่ยกนกนุชนาคสุวรรณภานะคะคุณหน่อยอุไร อนันตสินและดิฉันน้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาขอลาไปก่อนค่ะพรุ่งนี้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ